สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะป้าอ้อยตื่นนอนมาแล้ว ก็จะออกมาย่างเล่นนะคะเนี่ย มาย่างมาชมเบิ่งสำรวจเบิ่งต้นไม้ ที่เราปลูกไว้ตายบ้างไหมนะตายบ่ มีน้ำฝนตกทั่วถึงบ่นะคะแล้วก็เดินออกกำลังสูดอากาศรอบๆนี่แหละค่ะนี่มองลงไปเห็นสระน้ำนะคะ สระน้ำที่ เป็น ฝนไหมเนาะช่วงนี้น้ำฝนลงมาก็จะเฮ็ดให้น้ำในสระ เพิ่มขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้สีขุ่นๆ บ่ค่อยสวยปานใด เพราะว่าน้ำฝนสิชะนะคะ ชะดินชะโคลนลงไป นี่นะคะด้านหน้าบ้านนะคะจะมีสระอยู่ตรงนี้นะคะ ปลูกบัวไว้บัวสีนะคะ เป็นบัวสีหลากหลายสีแล้วก็ด้านถนนเข้าบ้านนะคะตรงนี้ วันนี้ ก็ พาเดินสำรวจนะคะทาง เข้าบ้านสวนป้าอ้อยนะคะก็จะปลูกต้นไม้นะคะปลูกไม้ประดับไม้ ทั้งไม้ผลไม้นะคะที่กินได้นะคะหลากหลายสายพันธุ์ ย่างออกกำลังนะคะสักรอบมื้อละรอบอย่างหน่อยเนาะ สะพานก็ทรุดโทรมแล้วเนาะ หญ้าก็ขึ้นดีหลายนะคะหญ้านี่ เพราะว่าถูกฝนเนาะฝนตกลงมาหญ้าก็งามกว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้อีกนะคะ ต้องจ้างเพิ่นมาตัด เสียเงินค่าจ้างคนตัดหญ้าให้สวนนี่โอ้ เดือนละ2 ครั้งนะคะเพราะว่าหญ้าขึ้นเร็วมากเลย อันนี้จะเป็นโดมนะคะปลูกต้นเสาวรสไว้หรือบักกะทกรกบ้านเฮานะคะ เพื่อจะหวังว่าจะได้กินผลมันเนาะ เพราะว่า บักกะทกรกนี่มีประโยชน์สรรพคุณมากมายนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระเฮาก็ ซื้อเขาเจ้ากินก็บางที่ก็บ่มีให้ซื้อ เอาปลูกเองที่เฮามีก็ปลูกเลยนะคะเพราะว่าเฮา บ้านป้าอ้อยจะเป็นบ้านสวนที่ เหมือน ผสมผสานแหละนะคะ สวนผสมผสานมีถึงแล้วเนี่ยระยงระเยงเนี่ยนะคะ ลูกมันระยงระเยงแล้วนะคะโน่นมันจะ พันขึ้นไปทั้งต้นไม้ข้างบน เพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ดอันนี้ให้นะคะเนี่ย เฮ็ดโดมดีๆนะ จ้างเพิ่น เพิ่นก็ว่า เออ ยังว่างกัน ว่างกัน บัดใดบ่ว่างจักเทื่อ จนว่าต้นไม้ จนว่าหน่วยมันออกมาแล้วเนาะค่ะ เบิ่งดูเนี่ย มันจะได้กินหน่วยแล้วเด้อค่ะเนี่ย <laughs> ปีนี้ปลูกเสาวรสเพิ่มเติมนะคะ นอกจากที่เฮาปลูกอย่างอื่นๆ มีกล้วย มีมะพร้าว มีทุกอย่างนะคะ สวนป้าอ้อย ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ที่ให้เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอ้อยในเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณมากและสวัสดีจ้า